สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 30 ปีที่แล้ว 1. เกิดที่จังหวัดสงขลา หมู่บ้านที่หนึ่งอยู่เป็นหมู่บ้านที่ไม่ใหญ่มาก ในหมู่บ้านจะมีโรงเรียนเล็กๆประจำหมู่บ้าน หนึ่งเรียนที่นั่นตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.6 พอจบแล้วก็ได้ย้ายมาเรียนในเมือง แต่ตอนที่หนึ่งเรียนอยู่โรงเรียนแห่งนี้ ได้มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย โดยที่โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนประจำหมู่บ้าน หนึ่งจึงรู้สึกผูกพันกับโรงเรียนนี้มาก รู้สึกว่าเป็นบ้านหลังที่สองเลยก็ว่าได้ ลักษณะของโรงเรียนนี้ก็จะเป็นอาคารไม้ชั้นเดียว มีห้องพักครูกับห้องเรียนแค่นั้น รอบโรงเรียนจะติดกับทะเล ส่วนหลังโรงเรียนจะติดกับวัด ซึ่งวัดนี้จะไม่ใช่พื้นที่ของศาลาวัดหรืออุโบสถแต่อย่างใด แต่มันคือป่าช้าที่เขาเอาไว้ฝังศพของชาวบ้านที่ตายไปแล้ว ตรงกลางป่าช้าจะมีกองฟอนเอาไว้เผาศพที่ตายแบบปกติ ส่วนที่ต้องฝังก็คือศพที่ตายแบบผิดธรรมชาติ หรือที่เขาเรียกว่าตายโหง บางทีเวลาที่วัดมีการเผาศพ ถ้าวันไหนไม่ค่อยมีลมทะเล ควันและกลิ่นก็จะปลิวและลอยมาทางอาคารเรียน ครูก็จะบอกกับนักเรียนให้ช่วยกันปิดหน้าต่าง เพราะควันจะลอยเข้ามาในห้องเรียน แต่ถ้าวันไหนมีลมโรงเรียนก็จะโชคดีไป ที่หน้าเสาธงตอนเช้า ครูใหญ่จะประกาศย้ำอยู่ตลอดเวลา ห้ามนักเรียนไปเล่นบริเวณหลังโรงเรียน แต่ก็ไม่ได้บอกเหตุผลว่าทำไม แต่พวกนักเรียนก็คิดกันไปเองว่า ครูเขาอาจจะกลัวพวกเราโดนงูกัด เพราะหลังโรงเรียนมันรกมาก ตอนที่หนึ่งเรียนอยู่ป.5 ในห้องเรียนของหนึ่งก็จะมีผู้ชายอยู่ 17 คน ผู้หญิงอีก 9 คน และเวลาว่างที่ไม่ได้เรียนหนึ่งและเพื่อนๆผู้ชายก็จะจัดเตรียมทีมฟุตบอลไปเตะเดิมพันกับพี่ชั้นป.6 และในเย็นวันศุกร์ของวันนั้นหนึ่งและเพื่อนๆก็ได้นัดกันเตะบอลเดิมพันกับพี่ป.6 ตาแรกป.6 ชนะ พวกหนึ่งก็ไม่ยอมก็เตะกันไปเรื่อยๆ พอพวกหนึ่งชนะพี่ป.6 ก็ไม่ยอมก็ต้องเตะต่อไปอีกจนเวลาล่วงเลยไปถึง1 ทุ่ม มองกันแทบจะไม่เห็นลูกฟุตบอลกันอยู่แล้วหนึ่งและเพื่อนๆก็เลยคุยกันว่าจะเลิกเล่นไว้พรุ่งนี้ค่อยมาแข่งกันใหม่ จากนั้นก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งชื่ออั๋นพูดขึ้นมาว่า เรามาหาอะไรสนุกสนุกเล่นกันดีกว่า พวกของหนึ่งก็ถามว่า ทำอะไรอะพี่ พี่คนนั้นก็เลยตอบกลับมาว่า ไปเล่นผีถ้วยแก้วที่หลังโรงเรียนกัน เท่านั้นแหละด้วยความที่เป็นเด็ก พวกหนึ่งก็ไม่ได้คิดอะไร คิดแต่สนุกอย่างเดียวหนึ่งก็ตอบตกลงไปในทันที คราวนี้พี่อ่านพูดขึ้นมาว่า พาไปเอากระดานผีถ้วยแก้วหน่อย อยู่ในตู้หลังห้อง พวกเราก็เลยยกพวกกันไปเอาที่ห้องป.6 ที่พวกพี่ๆเขาซ่อนกันมาไว้ พอไปเอามาแล้ว ทั้งหมดก็พากันเดินกันไปที่หลังโรงเรียน ลักษณะของหลังโรงเรียนก็คือด้านหลังของอาคารที่หนึ่งเรียนกัน จะมีแท้งน้ำสี่เหลี่ยมแบบใหญ่ๆ ห้องน้ำเก่าที่ไม่ค่อยได้มีใครใช้แล้ว แต่ก็มีการทำความสะอาดอยู่ ไม่ได้ปล่อยให้ทิ้งร้าง ด้านหลังของห้องน้ำติดรั้วหนามวัด ซึ่งเป็นป่าช้า ตอนนั้นหนึ่งอาศัยไฟจากตะเกียงน้ำมันก๊าซที่เขาเอาไว้ใช้ในห้องเรียน แอบเอาออกมาด้วย สถานที่ที่พวกหนึ่งและรุ่นพี่จะไปนั่งเล่นผีถ้วยแก้วกัน นั่นก็คือ ด้านบนของแท้งน้ำ ความสูงของแท้งน้ำนี้ประมาณ2 เมตรครึ่งได้ เด็กชายทั้ง 20 คนก็พากันปีนขึ้นไปนั่งด้านบน แล้วก็เริ่มทำพิธี โดยกางกระดานพร้อมทั้งวางอุปกรณ์ ส่วนคนเล่นตกลงกันว่าจะเล่นครั้งละ4 คน ส่วนคนที่เหลือให้นั่งล้อมวงกันดู และคนเชิญวิญญาณก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากพี่อั๋น เพราะแกเป็นคนชวนเล่น พี่อั๋นบอกว่า เมื่อแตะแก้วกันครบแล้ว ให้กล่าวคาถา4 พยางค์ พุทโธ ทายะ เริ่มจากพี่อั๋นก่อน พุทธ คนที่สองต่อโท คนที่สามว่าทา คนที่สี่ให้พูดคำว่ายะ วนตามเข็มนาฬิกาจนครบ3 จบ จากนั้นหนึ่งก็เริ่มทำพิธีการตามที่พี่อั๋นบอก พอพี่อั๋นพูดคำว่าพุทธ คนที่สองก็ตามด้วยโท คนที่สามกำลังจะพูดคำว่าทา พวกหนึ่งก็ต้องตกใจเพราะมีเสียงที่ดังมาจากในป่าหลังห้องน้ำ เสียงเหมือนมีสัตว์หรือคนกำลังวิ่งลุยออกจากป่า พวกหนึ่งก็ได้กระโดดลงจากแท้งน้ำแล้วก็วิ่งไปยังหน้าโรงเรียนแบบตัวใครตัวมัน พอถึงหน้าโรงเรียนจะมีเสาไฟส่องสว่างหน่อยๆ พวกหนึ่งก็ยืนรอกันอยู่เพื่อนับจำนวนเพื่อนว่ากลับมาครบกันหรือเปล่า พอนับจำนวนเสร็จ ก็ปรากฏว่าหายไปหนึ่งคน ชื่อมานิตที่เป็นเพื่อนของหนึ่งเอง ด้วยความที่พวกหนึ่งก็กลัวว่าผู้ใหญ่จะว่า พวกหนึ่งก็เลยต้องตามหากันเอง ส่งคนไปดูที่บ้านมานิตเผื่อจะเจอมานิตอยู่ที่บ้าน แต่พอเพื่อนไปดูมานิตที่บ้าน ถามหามานิตกับพ่อแม่ แต่พอเพื่อนไปดูที่บ้านมานิดถามหามานิดกับพ่อแม่ พ่อก็บอกว่ามานิดยังไม่กลับมาเลย พวกหนึ่งก็เลยจำใจต้องกลับไปตามหาเพื่อนในโรงเรียนอีกครั้ง โชคดีของหนึ่งที่ได้ไปเจอลุงพันโลง แกชื่อลุงดำ หนึ่งเห็นลุงดำกำลังเดินออกมาจากโรงอาหาร พวกหนึ่งก็เลยเดินไปหาลุงดำ แล้วก็เล่าเรื่องให้ลุงดำฟัง ลุงดำก็เลยพาพวกหนึ่งเข้าไปตามหามานิดในโรงเรียน ลุงดำเดินนำหน้าไป พวกหนึ่งก็เดินกันตามหลัง ตอนนั้นไฟฉายก็ไม่มี หนึ่งเลยถามลุงดำว่าทำไมไม่พกไฟฉาย ลุงแกก็ไม่ตอบอะไร หนึ่งก็กลัวว่าแกจะดุ ก็เลยไม่ได้ถามอะไรแกอีก พอพวกหนึ่งเดินเข้าไปในป่า ก็ได้เห็นมานิดกำลังนั่งร้องไห้ หนึ่งก็เลยรีบเข้าไปหา พอเจอมานิด หนึ่งก็รู้สึกผิดมากๆ เพราะตอนนั้นมานิดบาดเจ็บ มีแผลตรงก้นด้วย โดนปากฉลามแทงเข้าไปตรงแก้มก้น ขาแพลงอีก หนึ่งก็เลยประคองมานิดออกมา แต่ตอนนั้นไม่รู้ลุงดำแกหายไปไหน แต่เจอมานิดแล้วพวกหนึ่งก็เลยไม่ได้สนใจอะไรลุงอีก จากนั้นหนึ่งก็พามานิดไปอนามัย ไปปลุกหมอให้มาทำแผล หมอก็ทำการฉีดยาแล้วก็ล้างแผลให้ พอเสร็จพวกหนึ่งก็ไปส่งมานิดที่บ้าน แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน หนึ่งกับเพื่อนอีก3คนก็กำลังเดินกลับบ้าน ซึ่งทางกลับนั้นต้องไปทางบ้านลุงดำ หนึ่งก็เลยกะว่าจะเดินไปขอบคุณแกซะหน่อย ที่ช่วยพาตามหาเพื่อน แต่พอถึงบ้านลุงดำ หนึ่งก็เห็นคนนั่งยืนอยู่เต็มบ้าน แล้วก็มีคนกำลังจุดประทัด ซึ่งเดาได้เลยหากมีการจุดประทัด นั่นหมายถึงว่าบ้านหลังนั้นมีคนตาย หนึ่งและเพื่อนๆเดินเข้าไปในบ้านลุง แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นทำให้พวกเขาถึงกับขาอ่อนแรงแทบทรุดลงไปกับพื้น เพราะญาติพี่น้องของลุงดำกำลังอาบน้ำให้ลุงดำอยู่บนแคร่ไม้ แต่เป็นลุงดำที่อยู่ในสภาพร่างไร้วิญญาณแล้ว ตอนนั้นหนึ่งรู้สึกหน้าชาไปหมด ก็เลยถามชาวบ้านว่าลุงดำตายเมื่อไหร่ ตายยังไง ชาวบ้านก็เล่าให้ฟังว่าลุงดำตายเมื่อตอนหัวค่ำที่ผ่านมานี่เอง แกไปเก็บขยะแถวริมทะเล แล้วลูกมะพร้าวหล่นใส่หัว ไม่รู้โดนนี่ท่าไหน กว่าจะมีคนไปเจอแก แกก็ไม่หายใจแล้ว ส่งโรงพยาบาลก็ไม่ทัน ตายคาที่ พอฟังแบบนี้แล้ว ต่างคนก็ต่างกลับบ้านแบบพูดอะไรกันไม่ออก แล้วตอนที่หนึ่งไปตามหามานิตนั่นล่ะคืออะไร ตอนนั้นคือเห็นกันหมด20กว่าคน ว่าลุงดำพาเราไปตามหามานิต พอตอนเช้าหนึ่งและเพื่อนๆได้ไปเยี่ยมมานิตกันที่บ้านมานิตก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนที่กระโดดลงจากแท้งน้ำ เท้าข้างขวาของเขาก็ลงไปที่หลุมพอดีก้นก็เลยกระแทกพื้นแต่ตรงพื้นมันมีเศษแก้วอยู่ก็เลยเสียบเข้าไปตรงแก้มก้นมานิตบอกว่ารู้สึกปวดมากเท้าก็เดินไม่ไหวปวดก้นด้วยเลยได้แต่นั่งร้องไห้โอยโอยอยู่คนเดียว และสิ่งที่ทำให้มานิตร้องไห้นั้นไม่ใช่เพราะว่าปวดแผล แต่มานิตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ผ้าถุงผมยาวป่าบาเดินวนเวียนอยู่บนแท้งน้ำ ตอนนั้นเขากลัวมาก รู้แน่ๆว่าไม่ใช่คน มานิตก็เลยพยายามอุบเงียบไว้ กลัวผู้หญิงคนนั้นเห็น พอผู้หญิงคนนั้นเดินวนอยู่บนแท้งน้ำสักพักก็นั่งเอาขาห้อยลงมาเหมือนเธอกำลังมองหาใคร แต่แปลกตรงที่เธอมองไม่เห็นมานิต อาจจะเป็นเพราะมานิตห้อยพระหลวงปู่ทวด จากนั้น ก็เห็นลุงดำแกเดินมากับพวกเพื่อนๆนี่แหละ ผู้หญิงคนนั้นก็หายไป มานิตก็บอกว่า ยังไงก็ฝากไปขอบคุณลุงดำด้วยนะที่ช่วย พวกหนึ่งก็เลยบอกมานิตว่าลุงดำที่เราเจอเมื่อคืนแกตายตั้งแต่หัวค่ำแล้วเมื่อคืนลุงดำแกเป็นผีตอนนั้นมานิตก็ไม่เชื่อพ่อมานิตก็เลยพูดขึ้นมาว่าจริงเมื่อคืนพวกเองเจอผีลุงดำแกตายตั้งแต่หัวค่ำแล้วมีคนไปเจอศพตอน5 โมงเย็น แต่พวกเราเจอแกกันตอนทุ่มกว่า2 ทุ่มแล้ว นั่นมันผีลุงดำชัดๆตอนนั้นมานิตก็หน้าซีดไปเลย และนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งกับเพื่อนๆทั้ง20คนเจอผีครั้งแรกในชีวิต ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อสิ่งลี้ลับอย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ